ดักปลาไหลหลังฝนใหญ่น้ำท่วม ลงท่ง Channel สวัสดีครับ หลังฝนใหญ่ตกลงมาได้มื้อสองมื้อ ก็เฮ็ดให้น้ำห้วยน้ำหนองขึ้นครับ ผมกับพ่อก็หยิบอุปกรณ์คู่ใจ ที่ต้องหากินทุกๆ ปี นั่นก็คืออีจู้ดักปลาไหลครับ อีจู้ของผมจะเป็นอีจู้แบบแกลลอน หรืออีจู้แต่ง ก่อนอื่นก็ต้องหาเหยื่อกันก่อนครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนหาได้ง่ายๆ ยามฝนแบบนี้เหยื่อชนิดนี้บ่อึดครับ พอแต่ได้เหยื่อมาแล้ว ก็เอาใส่ในอีจู้ให้พร้อมทุกหลังเลยนะครับ พอแต่เฮาไปฮอดหมายแล้ว มันจั่งบ่เสียเวลาใส่ หมายที่เลือกมื้อนี้เป็นหนองธรรมชาติ เป็นหนองใหญ่ คนก็หากินอยู่บ่ขาดครับ ทำเลที่ผมกับพ่อจะเลือกใส่ ก็เป็นตมลมๆ ป่าหญ้ารกๆ ครับ เพราะว่าช่วงน้ำท่วมแบบนี้ ปลาไหลมันมักสิมาขึ้นหาอยู่หากิน วิธีการใส่ก็ใส่บ่ยากครับ แหวกๆ หญ้าออกพอดีกับแกลลอน ปรับพื้นดินข้างล่างให้เสมอกัน ก็เอาแนวดักเฮาใส่ไว้เลยนะครับ แนวดักก็เหลือจากปีที่แล้วประมาณ 13 หลัง เฮ็ดได้หลังหนึ่งก็คงทนอยู่นาน ที่เกือบๆ 2-3 ปีอยู่ครับ แต่ละหลังก็สิมีเอกลักษณ์แตกต่างกัน พ่อผมก็เลยตั้งชื่อให้ฮอดแนวดัก จั่งเช่น บักทองแน่ บักหลง บักหมานแน่นะครับ เฮ็ดปานแนวดักมันมีชีวิตนะครับ 13 หลังใส่คราวเดียวบ่ฮอด 30 นาทีครับ เฮาก็จะใส่ไว้ค้างคืนมายามรอบเดียวเป็นรอบยามมื้อเช้าครับ จั่งใดก็มาลุ้นกันต่ออีกมื้ออื่นเช้าครับ ตอนเช้าบรรยากาศดีๆ เวลาประมาณ 6 โมงกว่า ก็ได้เวลาออกมายามอีจู้เฮาแล้วครับ เพิ่นว่าหลังแรกแหกหมาน หมานบ่หมานก็สิขึ้นอยู่กับหลังแรกนี่แหละครับ ยกขึ้นมาก็ติดอยู่ครับ แต่ปลาไหลตัวน้อยหลายจนเกือบบ่เห็นโต ขนาดนี้ก็ต้องเอิ้นว่าลูกปลาพันปลาละครับ ยามมาอีกหลังต่อมาครับ หลังนี้คือบักทอง มื้อนี้บักทองบ่ทำผลงานตามที่คาด ทำเลแต่ละหมายแต่ละหลังก็มีแต่หม่องเหมาะๆ เด้ครับ เป็นตามีปลาไหลตัวใหญ่เข้า แต่ว่าหลังนี้ก็ว่างเปล่าตามเคยครับ หลังต่อมานี่หม่องงามหมายดี ก็ต้องมีทีเด็ดกันแน่ละครับ ผาดมาหลายหลังแล้ว ยกขึ้นวิดน้ำเห็นหางคือสิแม่นแล้วล่ะครับ มีตัวแน่นอน หลังนี้เข้าถึงสองตัวงามๆ ครับ ตัวพอดีอ่อมเลย ตอนเก็บเอาปลาก็แค่เปิดฝาแกลลอนออก แล้วก็เทปลาไหลใส่ถุงเขียวครับ สองแต้มแรกแหกหมานมาแล้ว แต่ก็แปลกอยู่ครับ หมายงามๆ แบบนี้ ผมกับพ่อก็คาดการณ์ว่าคงสิเข้าหลายๆ ตัวใหญ่ๆ ปกติหมายแบบนี้ก็หลังละสองหลังละสามตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามื้อนี้คงสิบ่ปกติครับ จั่งใดก็ยังบ่ยอมย่อท้อครับ อีจู้เฮายังเหลือหลายหลังอยู่ พอได้ลุ้นกันอีกต่อไป หลังนี้มีแต้มมีโต จักสิตัวน้อยตัวใหญ่ปานใด ต้องเอาขึ้นมาเปิดฝาเบิ่งเทิงโคกครับ เพื่อความปลอดภัย หลังนี้พ่อผมตั้งชื่อให้ว่าบักหมาน เคยทำสถิติมาแล้วเข้าถึงห้าตัวในเช้าเดียว หลังใดถืกก็เก็บเอาปลาครับ หลังใดบ่ถืกก็เก็บกู้กลับบ้าน ไปปรับทัศนคติกันใหม่ หลังที่เหลือก็ยังพอมีแต้มมีโตอยู่ครับ พอได้เติมกันไป โตน้อยบ่ใหญ่ก็เก็บกลับไปก่อนครับมื้อนี้ สังเกตง่ายๆ ครับ หลังใดติดยกขึ้นมามันสิดิ้นเลยนะครับ หลังช่วงท้ายๆ ติดก็บ่น่าเกลียดนะครับ โตปลาไหลก็ยังพอไปวัดไปวาอยู่ หลังสุดท้ายนี่ก็ได้มาอีกเติมกันตัวหนึ่งครับ มื้อนี้บ่มีตัวใหญ่เข้าเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าพอมีติดถุงเขียวกลับบ้าน พอบ่ได้อายคนครับ รวมยอดมื้อนี้ได้มาห้าตัวครับ เกือบบ่รอด เก็บของกลับบ้าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ